Your destiny and divine message. สวัสดีค่ะ Lisa Healing City Channel นะคะ Channel ที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องนี้มาเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งด้วยการกด Super Thanks นะคะ กด Like Subscribe Share ติดตามเพจ Facebook Lisa Healing สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารักๆที่ให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้ผู้อ่านก็จะมาอ่านไพ่แบบ Collective นะคะ เราจะมาดูกันว่าจักรวาลมีข้อความด่วนอะไรที่อยากส่งถึงคุณนะคะ คุณไม่ได้บังเอิญนะคะที่เจอคลิปนี้ คุณอาจจะดึงดูดคลิปนี้เข้ามาเองก็ได้นะคะ และแน่นอนว่าที่คุณเจอคลิปนี้เพราะจักรวาลรักคุณ จักรวาลอยากส่งข้อความอยากส่ง message ถึงคุณ เพื่อเป็นการ guideline ให้กับคุณนะคะ โอเค ผู้อ่านได้เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นผีเสื้อกลางคืนนะคะใบที่สอง The universe works fast when I'm having fun. You know in the morning when you wake up, you have a better idea about what to do. Relax until then. Flamingo spirit. Embrace the in-between. Meditation for creativity.
Angel Warriors Angels oversee your life and protect you อืม อย่างแรกเลยนะคะ ข้อความที่จักรวาลอยากส่งถึงคุณก็คือ ท่านคอยมองดูคุณอยู่นะคะ ท่านเห็นชีวิต ท่านเห็นความเป็นไปทุกอย่างของคุณนะคะ และท่านก็คอยปกป้องคุ้มครองคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะคะ ใบแรกเป็นผีเสื้อกลางคืนเนี่ย คือผีเสื้อกลางคืนลักษณะ ตัวของเขาจะคล้ายกับผีเสื้อนะคะ แต่ว่า อาจจะมีปีกที่มีลวดลายที่ไม่ได้สวยงามเหมือนผีเสื้อกลางวันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่จักรวาลอยากสื่อถึงคุณก็คือ คุณมีความ โดดเด่น คุณมีคุณค่าในตัวเองนะคะ ไม่ว่า คนอื่นจะมองคุณด้อยค่ายังไง แต่สิ่งเดียวที่คุณต้องคิดกับตัวเองก็คือ คุณต้องเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ คนเห็น คนอื่นไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ แต่คุณต้องเห็นว่าคุณมีดี มีคุณค่าอะไร ทุกคนมีดี ทุกคนมีคุณค่าในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ สีสีเขียวนะคะ แล้วก็สีฟ้าเนี่ย สีเขียวเป็นสีของฮาร์ทจักรานะคะ ก็คือ มันเป็น มันเป็นจักระที่เกี่ยวกับหัวใจ ความรู้สึก ความรักนะคะ อย่างแรกที่คุณต้องมีเลยก็คือ การที่คุณต้องมีความรักให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ เป็นสีของโทจักราที่เกี่ยวข้องกับคำพูดการแสดงออกนะคะ เพราะฉะนั้น จักรวาลนะคะ อยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ จงสวยงามในแบบที่คุณเป็น จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็น และจงภูมิใจในคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่เลือกเอ่อคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ เชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูด หรืออาจจะศึกษาหรืออาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูด บางคนอาจจะใช้เป็นแล้ว บางคนอาจจะอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการที่ ทดลองใช้กฎแรงดึงดูด หรือพยายามใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ก็ได้นะคะ แต่ point ก็คือนะคะ สิ่งที่ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้หรือไม่รู้นะคะ แต่ว่า point ของการใช้กฎแรงดึงดูดก็คือ จักรวาลอยากให้คุณมีความสุขนะคะ อยากให้คุณมีพลังงานที่ดี พลังงานที่สดใส พลังงานที่เป็นความรัก พลังงานเหล่านี้ค่ะ มันถึงจะอะไรกับ พลังงานของจักรวาลได้ และแน่นอนเมื่อพลังงานของคุณอะไรกับพลังงานของจักรวาล คุณก็จะสามารถดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนามาได้นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะมาช้าหรือเร็ว มันขึ้นอยู่กับพลังงานตัวตนของคุณ และในรูปภาพเนี่ยก็เป็นลักษณะของจักระทั้งเจ็ดนะคะ ตั้งแต่รูทจักราจนถึงคราวจักรานะคะ นั่นหมายความว่า คุณอาจจะต้องปรับสมดุลจักระทั้งเจ็ดของคุณให้มัน balance นะคะ เพื่อใช้กฎแรงดึงดูด ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา และแน่นอนพลังงานหรือคลื่นความถี่ที่มันเป็นคลื่นความถี่ที่สูงก็คือคลื่นความถี่ของความสุขนะคะ เพราะฉะนั้น ความสุขเท่านั้นนะคะที่จะดึงดูด สิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาได้ช้าหรือเร็วนะคะ Balance พลังงาน balance จักระทั้งเจ็ดของคุณให้ดีนะคะ อืมแล้วก็ถ้าใครนะคะที่ใช้กฎแรงดึงดูดแล้ว แล้วก็กำลังรอให้สิ่งที่คุณปรารถนาเกิดขึ้นตรงหน้านะคะ จักรวาลบอกว่า เชื่อใจจักรวาลนะ คุณต้องเชื่อว่าคุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอน แล้วก็ผ่อนคลายตัวเองนะคะ อย่าไปโฟกัสหรืออย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องเกิดเมื่อไหร่นะคะ แต่ให้ปล่อยใจให้สบาย มันอาจจะเกิดขึ้นตอนที่คุณตื่นลืมตาพรุ่งนี้เช้าก็ได้ หรือมันจะเกิดอาจจะเกิดขึ้นในหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งปีก็ได้ แต่สุดท้ายสิ่งสิ่งนั้นสิ่งที่คุณอยากได้ มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะฉะนี้เพราะฉะนั้นจักรวาลอยากให้คุณพักผ่อนก่อนนะคะ ในตอนนี้ผ่อนคลายพลังงานตัวเอง อย่าคิดลบนะคะ คิดในแง่บวกเท่านั้นนะคะว่า สิ่งที่คุณปรารถนา มันจะมาถึงคุณในเวลาที่ใช่และเวลาที่เหมาะสม ซึ่งคุณต้องมั่นใจได้เลยว่าคุณได้สิ่งนั้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะฟลามิงโก้นะคะดูเป็นอะไรที่สดใสนะคะ สีส้มนะคะก็เป็นจักระของความ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะความครีเอทีฟความแบบสดใสความร่าเริงก็ได้นะคะ มันเป็นสีที่แสดงออกถึงความแบบ เเป็นอะไรที่มี passion มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่จักรวาลอยากจะส่งให้คุณนะคะ message ที่ท่านอยากจะบอกคุณอีกก็คือ จงมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะคะ จงโอบกอดในสิ่งที่คุณมีในปัจจุบัน จงชื่นชมในสิ่งที่คุณมีในปัจจุบัน มันเหมือนการสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมี ในสิ่งที่คุณได้นะคะ พลังแห่งการสำนึกรู้คุณเนี่ยค่ะ ที่มันจะเป็นเหมือน พลังในการขับเคลื่อนให้คุณดึงดูด สิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาหาคุณได้นะคะ ยิ่งคุณเห็นคุณค่าชีวิต เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง สิ่งเหล่านี้เป็นพลังงานบวกทั้งสิ้นนะคะ มันจะช่วยส่งเสริมออร่าในตัวคุณ ให้คุณมีพลังงานที่ดี มีพลังงานที่อะไรกับจักรวาลได้เร็วขึ้นนะคะ ดูว่าถ้าใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์นะคะ จงใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เป็นประโยชน์ หรือใช้พรสวรรค์ของคุณนะคะ มาสร้างสรรค์มา create อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้โลกใบนี้มันสวยงาม คุณอาจจะใช้ความสามารถพิเศษของคุณ ในการช่วยเหลือผู้คน สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันสร้างสรรค์ให้โลกใบนี้เกิดพลังงานที่ดี เกิดพลังงานที่บวกขึ้นมา มันเหมือนสิ่งหนึ่งที่จักรวาลอยากจะเน้นย้ำกับคุณนะคะว่า การที่คุณมีพรสวรรค์ การที่คุณมี กิฟต์จากจักรวาลนะคะ คือจักรวาลน่าจะมอบพรสวรรค์ให้กับคุณแหละ คนที่เข้ามาดูคุณมีพรสวรรค์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งในตัวแน่นอน บางคนอาจจะหาเจอแล้ว บางคนอาจจะหาไม่เจอนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยืนยันได้ว่า จักรวาลอยากบอกว่าคุณมีพรสวรรค์เฉพาะตัวของคุณแน่นอน จงใช้พรสวรรค์นั้นให้เป็นประโยชน์ จงใช้พรสวรรค์นั้นไปในทิศทางที่ดี บางคนอาจจะมีพรสวรรค์ในการวาดรูป ทำงานศิลปะ บางคนอาจจะมีพรสวรรค์ในการพูด สร้างแรงบันดาลใจผู้คน บางคนอาจจะมีพรสวรรค์ในการที่ทำอะไรบางอย่างแล้วทำให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้นก็ได้นะคะ และเมื่อคุณทำสิ่งสิ่งนี้ จักรวาลย่อมอยากจะตอบแทนความดีของคุณ อยากตอบแทนพลังงานที่ดีในตัวคุณนะคะ ถ้าใครทำอยู่แล้วทำต่อไปนะคะ มันเหมือนการที่คุณยิ่งช่วยช่วยเหลือผู้คนได้มากเท่าไหร่ หรือนำความคิดสร้างสรรค์นำพรสวรรค์ของตัวเอง มาสร้างพลังงานบวกให้กับโลกใบนี้ คุณยิ่งได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาเร็วขึ้นนะคะ อืม ก็ใบนี้ก็พูดไปแล้วนะคะว่าจักรวาลมองอยู่ จักรวาลเห็นทุกอย่างที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายนะคะ และถ้าคุณกำลังหลงทาง จักรวาลก็บอกว่าท่านจะคอยไกด์ไลน์คุณ เพราะนั้นไว้วางใจได้เลย คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับ message คุณอาจจะได้รับสาร อาจจะมีคนเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้คุณก็ได้ มาเป็นคนชี้นำ มาเป็นคนนำทาง ให้คุณไปสู่เส้นทางที่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณมีพลังงานที่ดีอยู่แล้ว พลัง จักรวาลก็อยากบอกว่า จง เขาเรียกว่าอยู่กับพลังงานที่ดีของคุณเหล่านั้น และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เช่นนั้นคุณจะได้รับรางวัลจากจักรวาลแน่นอนนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่ทาโร่เพิ่มเติมนะคะ ว่าจักรวาลมีข้อความอะไรอยากบอกคุณอีกนะคะ อืม สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ <laughs> คนที่เข้ามาดูเนี่ย คุณมีเรื่องที่คุณรอคอย มี มีเรื่องที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ โอ้ มันจะสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าคุณคาดหวังเรื่องอะไร เรื่องการงาน การเงิน เอ่อ ชีวิตรักก็แล้วแต่นะคะ เนี่ย คุณรอเถอะ แต่จงรอด้วยความไว้วางใจในพลังของจักรวาล จงรอด้วยพลังงานดีๆ และระหว่างที่รอ คุณสามารถนำพลังงานที่ดีของคุณแชร์ให้กับคนอื่นได้นะคะ ยิ่งคุณแชร์พลังงานที่ดีสู่โลกใบนี้เท่าไหร่นะคะ สิ่งที่คุณหวังมันยิ่งย้อนกลับมาหาคุณเร็วมากเท่านั้นนะคะ ดูแบบว่าจงมี passion นะคะ จง จงตาม passion คุณไป ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใครที่กำลังหลงทางอยู่ ให้ตามความสุข อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข จงเดินตามสิ่งนั้นไป อะไรที่ทำให้คุณมีพลัง มี power ในตัวเอง ทำแล้วคุณภูมิใจ จงตามสิ่งนั้นไปนะคะ โอ้ The Sun อืม คุณจะได้รับแน่นอนนะคะ ความชัดเจน การมีชื่อเสียงนะคะ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความสุขในชีวิตคุณ สิ่งที่คุณปรารถนามันเป็นจริงได้แน่นอนนะคะ จงเชื่อนะคะ จงเชื่อในพลังในตัวตนของคุณเลยอย่างแรก และจงเชื่อในพลังของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ว่าท่านคอยโอบกอด ท่านคอยไกด์ไลน์คุณอยู่นะคะ โอ้ The Emperor คุณจะมีชีวิตที่สุขสบาย มีความมั่นคง หรือคุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังแน่นอน เพราะฉะนั้น คีปพลังงานของคุณเอาไว้นะคะ ทำให้พลังงานของคุณมันเต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยแสงสว่าง อยู่กับพลังงานที่เป็นความสุข อยู่กับพลังงานที่มันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์เข้าไว้นะคะ แล้วสิ่งดีๆ มันจะเหมือนถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำ คุณแค่นั่งรอเฉยๆ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองเนี่ย ทั้งความสุขนะคะ ความสำเร็จ ความสนุกสนาน แล้วก็ความมั่นคงในชีวิต มันมาหาคุณหมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่ศึกษาในเรื่องกฎแรงดึงดูดมาอยู่แล้วนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าการที่คุณอยู่ในพลังงานที่มันอะไรกับพลังงานของจักรวาล มันคือสิ่งเดียวที่คุณจะดึงดูดสิ่งที่ปรารถนามาได้ จงทำต่อไปนะคะ ปล่อยวางให้ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่ามันจะมาถึงคุณในวันใดวันหนึ่ง ซึ่งมันย่อมเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณแน่นอน คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควร คุณจะได้ในเวลาที่ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร โอเค เดี๋ยวมาดูใบสุดท้ายนะคะ จักรวาลมีอะไรอยากบอกคุณ ข้อความด่วนจากจักรวาลนะคะ โอ้ New Moon in Gemini นะคะ Think it through นะคะ จงใช้ความคิดของตัวเองในเชิงสร้างสรรค์นะคะ New Moon มันคือการการเริ่มใหม่นะคะเนี่ยถ้าเห็นนะคะ คือพระจันทร์นะคะ มันถูกบดบังด้วยความมืดนะคะ แต่ว่า New Moon มาแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าก่อนหน้านี้ คุณจะเคยเจอความยากลำบากในชีวิต ความทุกข์ความเศร้าอะไรมา แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันย่อมมีวันสิ้นสุด มันย่อมมีวันที่ต้องจบลง คุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเสมอนะคะ อะไรที่มันผ่านมาแล้ว ปล่อยให้มันผ่านไป อย่าไปยึดติดกับสิ่งนั้น อย่าไปอยู่ในช่วงเวลานั้น จงอยู่ในช่วงเวลา ปัจจุบันของคุณอย่างมีความสุขนะคะ คุณสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้นะคะ ทุกอย่างอยู่กับความคิด ขึ้นอยู่กับ mindset ของคุณที่คุณมีต่อตนเอง มีต่อชีวิตนะคะ เพราะนั้นมองให้ได้นะคะว่าทุกวันนี้วินาทีนี้คุณมีคุณมีความสุขกับเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็จงโอบกอดความสุขนะคะ จงชื่นชมกับความสุขที่คุณได้รับ นี่ค่ะคือวิธีคิดที่ดีที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่พลังงานบวกๆได้นะคะ ถ้าใครที่กำลังสตั๊กอยู่กับพลังงานลบๆนะคะ มองหาเรื่องดีๆในชีวิตดูถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ แต่ให้โฟกัสที่ความสุขที่คุณมีในชีวิตนะคะ อย่าไปโฟกัสกับความทุกข์นะคะ ความคิดของเรามีผลต่อสิ่งที่เราดึงดูดเสมอ ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา คุณก็ต้องดึงดูด เอ่อ คุณก็ต้องคิดนะคะ ในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่เป็นไปได้ ในสิ่งที่มันก้าวหน้า ในสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรือง ให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วเชื่อ เนี่ย ตั้งแต่ใบแรกที่คุณได้นะคะ ที่เป็นผีเสื้อกลางคืนเนี่ย คุณมีคุณค่าในตัวเองนะคะ เพราะนั้นอย่างแรกเลยอย่าด้อยค่าตัวเองนะคะ ความคิดของคุณมีผลต่ออนาคตของคุณแน่นอนนะคะ ถ้าอยากมีอนาคตที่ดีนะคะ จงคิดดีคิดบวก โดยเริ่มต้นจากการคิดดีกับตัวเองนะคะ คิดดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น คิดดีกับทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณให้ได้นะคะ พยายามอยู่ในพลังงานบวกให้ได้นะคะ คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถึงแม้มันจะมีบางช่วงที่มีเรื่องเลวร้ายมากระทบจิตใจคุณบ้างนะคะ ตื่นเช้ามาอาจจะมีเรื่องปวดหัว มีเรื่องให้คุณหงุดหงิด แต่จงตั้งสติตัวเองให้ดีนะคะ ดูอารมณ์ของตัวเองให้ดี ดูความคิดของตัวเองให้ดี ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณกำลังคิดลบ จงดึงตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็พยายามสร้างพลังงานที่ดี สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง พยายามคิดดีนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะอืมอันนี้คือสิ่งที่จักรวาลอยากบอก ความสุขเท่านั้นที่ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้เข้ามาได้นะคะ การมองอะไรในแง่ลบมันไม่ช่วยให้คุณสมปรารถนาได้นะคะ โอเค ก็สำหรับข้อความด่วนของจักรวาลในวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะได้เจอทางที่ใช่ ได้สุขสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ